สถานโลกนะครับวันนี้ เราตั้งใจมาเวียนเทียนแล้วเราจะเวียนเทียนในช่วงในเวลา1 ทุ่มท่านเดินทางมาท่านมองที่มือของท่านเรามาเปลี่ยนที่กองอำนวยการได้เลยนะธูปเทียนดอกไม้
วันนี้มาเวียนเทียนนะครับ ผมจะบอกว่าผมมาตั้งแต่เช้านะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ
เพื่อจะไปเวียนเทียนในค่ำคืนนี้ในช่วงเวลา 19 นาฬิกาทุกท่านได้เลยนะครับ
ผมอยู่ณ วัด ท่ามะขามนะครับวัดป่าท่ามะขามนะ
ท่านที่ไม่มีดอกไม้มาธูปเทียนทองมา
ผมมาตั้งแต่เช้านะครับ ยกช่
ท่านก็มาเปลี่ยน
อเจดีย์นะครับ
แล้วก็เปลี่ยนเสร็จท่านก็ขึ้นครับ
นี่ คืนนี้น่าจะกลับดึกหน่อยนะครับ น่าจะกลับประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะ หรือไม่ก็เที่ยงคืนนะครับ นี่ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนโบสถ์นะ ขึ้นไปสวดมนต์กันนะครับ
นะครับจะขึ้นไปที่อุโบสถเลยนะครับตอนนี้
โอ้ ฝนตกนะครับพี่ ฝนตกเนาะ
ที่อุโบสถกำลังสวดมนต์อยู่นะครับท่านก็นำดอกไม้
แล้วก็มีลำกะเหรี่ยงนะครับ ไม่ได้ลำในที่แจ้งนะลำในอาคารนะ
ธูปเทียนนะครับไป
เพราะว่า
เพื่อจะเวียนเทียน
เนื่องจากมีอุปสรรคนะ
นะครับในวันสำคัญในพระพุทธศาสนาก็เชิญทุกท่านเลยนะครับพุทธศาสนิกชน
ฝนตกนะครับก็เลยต้อง เปลี่ยนที่ลำนะครับ วันนี้ก็
พี่น้องบ้านเรา
มีลำกะเหรี่ยงด้วยนะครับ
ในค่ำคืนนี้เป็นสุดท้ายแต่พี่น้องบ้านเราเวียนเทียนเสร็จแล้วก็จะได้ลงมาชมลิเกกันแล้วก็ชมการแสดง
ผมมาคนเดียวนะครับ ผมขึ้นมาที่โบสถ์คนเดียวนะ
พื้นบ้าน
วันนี้ผมมากับแม่นะครับ
นะครับพื้นบ้านลำเลียวของเรา
เดี๋ยวสักพักน้องทันน่าจะตามขึ้นมานะพี่
นะครับในช่วงเวลา ทุ่มครึ่ง
ว้าวนี่
นะครับนะขอเชิญนะทุกท่านเลยนะ
ผมมาตั้งแต่เช้าแต่ที่นี่มีข้าวเลี้ยงนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้กลับบ้านนะ ก็มีข้าวเลี้ยงที่วัดนะครับ โอ้
เลยนะพุ่งจะขึ้นไปเวียนเทียนไหม ทุ่มเวดอกไม้ธูปเทียน
มินาปุญญาเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเตนะจา นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากชายามจากชาโตภเวภเว โชตุภพที่เราเกิด สันเลโกวิริยังหิ
สาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ยะติทังสัพพาริปุริ
ภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโกวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน สลังบุญญา ตัง กา ตังกา ริปุริสยุคานิอันตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวก